ขาดหายไปเลย ตอนแรก มันก็แห้งอะพี่นึกว่ามันหายผมก็ไปเตะบอล แล้วพอมาเจ็บผมก็ แงะเองมันก็เลยเป็น
อย่างนี้เลย
แบบนี้เลย
คลิปเราคนยังแซวเลยนะน้องตา แซวว่า หนูจะเลือกเลือกเมียหรือ เลือกเหล็กแหลมที่งัดอ่ะ มีคนแซวว่าถ้าเขาบอกว่าเลือกเหล็กแหลมที่งัดจะทำยังไง ไปคำเจ็บไม่เจ็บ หนูข้างนี้ตัดไปแล้วหนูต้องเลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมาพ้นแบบนี้ แล้วก็ตัดเสมอแต่ถ้าเกิดหนูเลี้ยงตรงนี้ออกมา ไม่ได้ ปีงแล้วไม่หาย ตัดใจถอดเล็บใหม่ ใช่ปะ ดูของเพื่อนดิเขาจะไม่เป็นเพราะเขาไม่ล้วง นิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สลบไปแล้ว อ่ะ
โล่ง
ดู